นี่คือการสำรวจจุด ที่เกิดปัญหานะครับ เราต้องหาต้นตอนะครับ ต้นตอของเอ่อที่นี่คืออย่างนี้ครับ นี่คือในส่วนของพื้นที่เป็นระเบียง นะครับ ระเบียงนอกบ้าน ซึ่งตอนนี้ฝนหลังจากฝนตกน้ำก็จะขังอยู่ตามระเบียงนะครับ นอกน้ำนอกจากน้ำขังอยู่ตามระเบียงแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของข้างกำแพง ข้างกำแพงที่มีการแตกร้าวแบบนี้ นะครับ นี่คือข้างกำแพงที่แตกร้าวพอน้ำที่ข้างกำแพงแตกร้าวก็จะซึมเข้าไปใน ผนังนะครับ ถ้าเราดูอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งของข้างกำแพงก็จะเห็นว่า ส่วนนู้นนะครับ ก็คือระเบียงที่ยื่นออกไป แล้วก็ระเบียงที่ยื่นออกนั้นน้ำขังเพราะน้ำขังน้ำก็จะซึมเข้าไปในคอนกรีต เอ่อแล้วก็ซึมไปทำให้ปูนข้างใต้นั้นระเบิดแตกออกมา ส่วนข้างผนังที่ที่เห็นนั้นก็คือรอยแตกที่จะเกิดขึ้นเวลาฝนตกน้ำก็จะลงไปนะครับเพราะจุดอ่อนแอของผนังบริเวณนี้ก็คือน้ำขังอยู่ตามระเบียง แล้วก็รอยแตกร้าวของผนังที่มีอยู่ที่เห็นเป็นตะไคร่น้ำนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนสำคัญก็คือด้านบนนู้นนะครับ ด้านบนนั้นเป็น บนสุดนะครับ เป็นช่องของทางเดินขึ้นมาจากชั้นล่าง แล้วก็เป็นพื้นคอนกรีตที่เห็นนะครับ ก็คือพื้นคอนกรีตที่เสื่อมสภาพแล้ว แล้วก็ เวลาฝนตกน้ำขัง น้ำขังอยู่ข้างใน แล้วก็จะซึมลงไปข้างใน นี่คือส่วนของปัญหาที่เกิดจากด้านบน แล้วจะส่งผลด้านใน ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูด้านในว่าด้านในที่เป็นปัญหานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ที่เราเห็นจากด้านบนเมื่อกี้นะครับ ที่มีปัญหาของเอ่อ ของพื้นด้านบนที่เสียหายนะครับ ความชื้นหรือน้ำที่ซึมจากด้านบนจะส่งผลต่อด้านใต้แบบนี้เลยครับ นี่คือด้านใต้ที่ส่งผลมาแล้วนะครับ คือด้านใต้ที่เกิดปัญหาความชื้นหรือน้ำที่ขังจากข้างบนก็จะซึมเข้าไปในคอนกรีตนะครับ ซึมไปในคอนกรีตก็จะไปสัมผัสกับเหล็กเหล็กเมื่อเป็นสนิมมากเข้ามาเข้านะครับ ก็จะมีแรงดันจนสนิมขาดนี่นะครับ นี่คือสนิมที่ กัดจนขาดกร่อนแล้วนะครับเหล็กปลอกขาดเหล็กทั้งหมดขาดแล้วนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของปัญหานะครับ ส่วนนี้ก็ทะลุจนเป็นโพรงพร้อมที่จะร่วงลงมานะครับเพราะการแก้ไขการป้องกันนั้นก็จะต้องทำให้ถูกต้องแล้วก็ถูกวิธี ที่นี่ก็จะเสนอวิธีในการที่จะรื้อทั้งหมดนี้ออกเลยนะครับรื้อทั้งหมดนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลังคาเพื่อให้สามารถใช้งานตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านได้ใหม่ทั้งหมดด้วยวิธีการทำตามหลักวิศวกรรมที่ถูกต้อง
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ